เอานะครับ จะเทสบ่อน้องวิน2นะครับ เอานะครับ ตกอยู่นะครับกอ ไปเรื่อยๆโอ้ยกินแล้ว
กินแล้วนี่ว่า กินแล้วกินแล้วนู่นนู่น
เฮ้ยโหยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
นู่นกินแล้ว
คนเทสของเรานะครับ เทสบ่อน้องวิน2นะครับว่า พร้อมที่จะจัดทริปได้ยัง
แรงดี
แรงดีไหม
แรงดี
โอ้ยดูเบ็ดนะครับขนาดไกลก็ขักโอ้ยโดดโลด โลด ไม้เดียวเองครับ โหสภาพปลา 100% แล้วครับ ไม้เดียวตีกี่ไม้แล้วเนี่ย
ไม้เดียวเอง
เดี๋ยวนะก็จะไม่เชื่อ ปลายางนะครับ เต็มปากเลยนะครับ โอ้โหยังโลดอยู่เลยนะครับสภาพ โอ้โหยกคันงอเลยครับ ดูนะครับ
ไม่มีแผลวะ ไม่ใช่แล้ว
ไหนดูเต็มปากป่ะ
อะไร
ปลา ปากปลาให้น้าเขาดูหน่อย โอ้โหปลายางเต็มปากเลยครับ กินแบบไม่ระแวงเลยนะครับนี่ครับ
เต็มวัดเลย
เต็มปากเลยนะครับ ปลายางครับปลดออกเลย ปลด ลองดูนะครับ กัดมันไหมครับ กัดมันไหม
มันมากเลยมากมากเลย
แรงดีไหม
แรงดิ
มากี่ไม้ตีไปกี่ไม้
ตีไม้แรกมองแค่2 ทีเองปุ๊บเลย
โหลากจัดๆนะครับ สภาพมันพร้อมแล้วนะครับ พร้อมให้น้าได้เยอะกันแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าผมจะจัดเมื่อไหร่ กระพงซิงบ่อ2นะครับ บ่อน้องวิน2นะครับ เดี๋ยวยังไง ตัวเดียวนะครับเทสแค่ตัวเดียว พอก่อนว่ากัดดีรู้แล้วครับพอกอแค่ไม้เดียวเอง ฝากน้าไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ของ